11 ข้อแนะนำสู่ความยั่งยืนของธนาคารเวลาในประเทศไทย จากอาจารย์ปิติพร จันทรทัต ณ อยุธยา จากงานเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เข้าใจธนาคารเวลาสู่การเป็นอาสารูปแบบใหม่ New Volunteer นะครับ ซึ่งจัดโดยกรมกิจการผู้สูงอายุและสสส.ครับ 1. ลงมือทำก็จะเข้าใจธนาคารเวลามากขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็เห็นประโยชน์นะครับ 2. ช่วงแรกเราอาจจะคิดไม่ออกนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปท้อ 3. วิเคราะห์ชุมชนครับ หาทุนทางสังคม 4. ใช้ทรัพยากรหลายแหล่งเพื่อสร้างความร่วมมือนะครับ ข้อนี้ 5. คณะดำเนินงานสร้างสิ่งกระตุ้น 6. ผู้นำสามารถรวมใจคนในชุมชนได้ 7. มีระบบบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร 8. ให้มองเล็งถึงการส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป 9. ถอดบทเรียนพัฒนาศักยภาพ 10. ภาครัฐควรจะเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนส่งเสริม 11. เสนอให้มีธนาคารเวลากลางครับ